นายณัฐวุฒิ ใสยเกื้อรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์กล่าวถึงกรณีศาลอาญานัดไต่สวนแกนนำคนเสื้อแดงในวันพรุ่งนี้ว่าในส่วนของแกนนำที่เป็นสสจะขอเลื่อนการพิจารณาไต่สวนไปเป็นวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้แต่ทั้งนี้ก็จะไปให้กำลังใจคนอื่นด้วยและมั่นใจว่าศาลจะเมตตาให้อิสรภาพและทำกิจกรรมต่อไปแต่ก็อาจมีเงื่อนไขหรือหลักปฏิบัติซึ่งก็พร้อมน้อมรับปฏิบัติตามส่วนกรณีประเด็นนายยศวริชชูกลิ่นหรือเจ๋งดอกจิกหนึ่งในแกนนำนปชนั้นก็เข้าใจว่าศาลยังติดใจประเด็นการประกาศหมายเลขโทรศัพท์ตุลาการบนเวทีการปราศัยครั้งที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามขณะนี้เจ๋งดอกจิกได้มีการเตรียมเอกสารหลักฐานและการกล่าวขอโทษแสดงความบริสุทธิ์แล้ว
ส่วน สิบเก้า คนเนี่ยนะฮะทราบว่า สิบแปด คนศาลท่านไต่สวนสอบถามเสร็จเรียบร้อยแล้ว คงมีเพียงคุณยศวริชชูกล่อมหรือเจ๋งดอกจิกเท่านั้นที่จะมีการเตรียมข้อมูลเอกสารพยานหลักฐานเพิ่ม แล้วศาลก็คงจะไต่สวนในช่วงเช้าแล้วก็นัดอ่านคำวินิจฉัยพร้อมกันในภาคบ่าย ผมยังมั่นใจนะครับว่าศาลท่านจะให้ความเมตตา แล้วก็ให้โอกาสกับทุกคนเนี่ย ได้มีอิสรภาพแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆของตัวเองต่อไป เพียงแต่ว่าอาจจะมีเงื่อนไข หรือว่าหลักปฏิบัติใดๆเพิ่มเติมหรือไม่เนี่ยอันนี้ก็คงจะต้องรอฟังกันอีกทีหนึ่ง
ด้านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองนายกรัฐมนตรีนะคะยังกล่าวถึงผลสรุปข้อเท็จจริงการสอบสวนเหตุการณ์สลายการชุมนุมของกลุ่มนปชว่าให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมยืนยันไม่สามารถสั่งการกรมสอบสวนคดีพิเศษและตำรวจนครบาลหรือกลั่นแกล้งใครโดยให้ยึดข้อเท็จจริงและเชื่อว่าจะได้ข้อสรุปผลการสอบสวนในเร็วๆนี้นะคะโดยจะไม่แสดงความเห็นกรณีนี้อีกส่วนที่ผู้บัญชาการทหารบกออกมาแสดงความเห็นเรื่องการสลายการชุมนุมนั้นรู้สึกเข้าใจว่าเป็นการกระทำที่ถูกต้องในฐานะผู้บังคับบัญชาที่ให้ดำเนินคดีตามกระบวนการยุติธรรมและไม่ควรให้ข่าวเรื่องนี้รายวันค่ะ
ไม่มีฮะท่านผบ.ทบ.ท่านก็ต้องทำถูกต้องแล้ว เพราะท่านเป็นผู้กำหน่วย และท่านก็บอกว่าให้ดำเนินคดีไปตามกระบวนการยุติธรรม ท่านไม่อยากให้ให้สัมภาษณ์รายวัน ซึ่งผมก็เห็นด้วย เพราะข้อเท็จจริงทางคดีเนี่ย ก็อย่าเอามาเปิดเผยเลย มันกระทบจิตใจกัน แต่เจ้าหน้าที่ รัฐ ทั้งทหารตำรวจ ได้รับการคุ้มครอง ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา หกสิบสอง บวกมาตรา เจ็ดสิบ ไม่มีความผิด ฝากบอกพรรคประชาธิปัตย์อย่าเข้าใจผิดเลย ใครมาแกล้งใครไม่ได้หรอก จะแกล้งยังไง แล้ว ดี เอส ไอ เขาเชื่อผมเหรอ ตำรวจนครบาลเขาเชื่อเหรอ นักการเมืองมีอำนาจกี่วันแล้วก็ไป แล้วถ้าผมไปแกล้งไว้ สร้างหลักฐานเท็จ แล้วผมพ้นไปอ่ะ มันก็มีประชาธิปัตย์กับเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ผมก็ติดคุกดิ ไม่มีโดยเด็ดขาด
ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกก็ระบุว่าไม่รู้สึกหนักใจนะคะกรณีที่กรมสอบสวนคดีพิเศษขอสอบปากคำทหารที่ปฏิบัติหน้าที่พลเฝ้าระวังเหตุชุมนุมทางการเมืองเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม พร้อมเรียกร้องทุกฝ่ายอย่านำมาเป็นประเด็นทำให้เกิดความวุ่นวายโดยขอให้เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรมค่ะ